แล้วกูเข้ามาทำไมในป่าที่นี่
ก็ไม่รู้อะ
ไม่มีผี
แต่จะมีผีมาล่าเราแล้วก็มาเกยตุดมึงใช่ไหม
นะมันเอาตูดมันก่อน
เอ๊ะเสียงโทรศัพท์ใครอะ
เนาะ
Hello, can you hear me?
ไม่
I guess the director explained the situation.
Get you heard me I get
I know you are a very competent investigator, but
Lever interested I know you are near เออไม่ใช่แล้วมันให้กูทำอะไร
stay on your guard. This case is really
เฮ้ย อะไรอ่ะ
หาสี่แฟกเมนต์
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยกูได้พิซซ่า
มึง แย่คนละบ้านเลยกัน นี่ไว้น้อง
เฮ้ย
Uh, hey, it's me. I don't know why I'm recording this, but
เฮ้ยมันนี่
sorry, my parents aren't home. They're not answering my texts.
อันนี้ไม่มีอะไรหรอก จริง
เอ้า
ไป
สีเขียวนี่วะเอ้ย อันนี้สีเหลือง
โอ้นี่กูไอ้เหี้ยบ้านดิเวนี่หว่า
เหี้ยเหมือนบ้านมึงมากกว่าแต่กูขอเงินถ้า
กูปีนขึ้นไม่ได้
ปีนขึ้นได้
โอ้ย เกวียนตูดเวอืม
เฮ้ยใจเย็นดี อุ้ย
เว้ยแม่งมีสลิงด้วยว่ะ อ้าวเหี้ยแล้วกูเอาสีเหลือง
เนี่ยสีฟ้า เอ้า
ไม่กูเอาสีฟ้ามาแล้วมันทับกันอ่ะ
โอเคเดี๋ยวกูเอาสีเหลือง
โอเคเดี๋ยวสีสุดท้ายแล้วกูเตรียมวิ่งเลยเพราะกูรู้มันต้องมีตัวเหี้ยอยู่นั่นแน่
โอเคสามสองหนึ่งไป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  ต้องเปิดประตู
เล่นเฮ้ย ไม่ไงกูว่าอะไรเหี้ยเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
เจอตัวอะไรก็ไม่เห็น
เออผู้หญิงอ่ะ
อ๋อเหรอเป็นผู้หญิงตลอดเลย
ก็ไม่รู้แล้วก็ได้ประแจ น่าจะเอาไปงัดไม้ มั้ง อ่านี่ไง
ผู้หญิงน่าจะไล่ล่าพวกกูแน่
แม่งเลยไปขี้เลยไอ้เหี้ยแม่งอยู่สองทางขวาร้ายซ้ายเกย์
โอเค
เฮ้ย เสียงเหี้ย
ใครร้องไห้วะ
ไม่รู้แม่มึงก็
ไม่
เฮ้ย
อะไร อ่านี่ไง
เสียงอ่ะ
ใครใครร้องไห้วะอ้อ
ร้องหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ เอาข้ามคอทีเลยกู
วิทยุร้องไห้
ปล่อยแม่งเลย What the fuck
อ้าว
นี่มันอะไรวะเนี่ย
เราอยู่แบ็ครูม
เหี้ยป้าในวีอีกรอบนึง
ที่
กูเล่นเป็นไอ้ ไอ้ที่กูโดนกูโดนทำท็อป
เว้ยใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
ใคร
เฮ้ยหวัดดี
เอาชี้ทำให้กู
เหี้ยมือเราได้
ทางนี้ปะ โอเคกูเชื่อมันเว้ยจริง นี่กูเชื่อมันได้ไอ้สัสแล้วนี่อะไรอ่ะ
ฐานรหัส เจ็ดเก้าสี่
เออเจ็ดเก้าสี่
กดเช็คเลย
What if we play a game Balloon are coming เอ่อ when I say stop you must not move ไอ้เหี้ยสำ
เล่นไรกินไรเว้ย สควิดเกม
เฮ้ย
อย่างนี้ต้องฟังดีๆนะเว้ยเปิดผีกินไร
ไอ้มือที่นี่มันช่วย กินไลน์กินอ้าว
อุ้ยเฮ้ย
กินไลน์พูดง่ายจริงไม่โน
ไอ้นี่ทำไมตัวละครเหมือนในเกมประตูเลยวะ
ไอตัวซีกันนะ
ใช่
ก็คือเอ่อถ้าขยับมันจะตีหน้าผมใช่ปะดูทรงนะฮะ
Stop stop พอดีเลย
ขับซีไม่งอีกเยอะ You see each other hope to see you again Wilson
กูหวังว่าไม่เจอไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อเหี้ยนะกูฟักยากดี
เฮ้ย แต่ว่ากูต้องวิ่งเหรอ อ๋อ ต้องวิ่ง
เฮ้ยเหี้ย
โอเค ต้องวิ่ง
เดินผิดทางไอ้สัตว์เมื่อกี้นี้
เหี้ยแม่งเหมือนซีกเลย
จริงไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าเดฟเฟรน
เอ้า
เวตายคนเดียว
ยังไม่ตาย แม่งไม่อยู่ใกล้กู อ่า เก็บ
กูเห็นไฟบนหัวไอ้เวอะ
ล่อ
ตาม
เฮ้ย ทำไมจอสั่นวะ
จอเป็นสัตว์ถ้ามีอะไรมากกว่านี้มันจะดูสนุกมากเลยโคตร easy อะหลับตาเล่น
ทำไม ทำไมทาง ทางอย่างยาวเลย แล้วก็มีประตู มีประตู
กูไม่เห็นตัวแม่งแล้ว
อี กู กูออกแล้ว
โอ้เหี้ยพูดง่าย
You look scared. You should have these dreams coming over you, you know? You will feel better once everything is
เฮ้ย
อะไรวะ
over. You will become like us.
กูมาคุยกับมึงได้ไงเนี่ย
I'll come back to see you once you're ready.
อันนี้กูได้ไฟล์เฟดดี้อยู่
ตอบก็ แต่นี่เกตอ่ะที่อยู่ไอเวนะครับจำไว้ไอเวอาศัยอยู่นี่แหละ
ไม่ ไม่นี่คือบ้านมึง
ที่กูมองแขนตัวเอง อ่า
ใช่ปะอ้าว
แล้วกูก็ดูเทปต่อ
ดูเทป
There was this woman. I remember her
เอ๊ะฟังไม่ออก
There was
face now. It was
กูไม่แคร์
horrifying. Her smile too wide, her eyes black, empty.
แม่งพอพี่เพทามว่ะ
She she grabbed me, but
โอ
now that I'm
้ มันมันพูดถึงไอ้ตัวนั้นอะไอ้ขึ้นมุดไอ้ขึ้นมีดมันน่าจะโดนไอ้เหี้ยนั้นเล่นแน่เลย
I don't care
กูแค่อ่ะ
โอ้โหและ
ไม่เอา
กดปุ่มทั้งหมด
เฮ้ย
เนี่ยปุ่มหนึ่ง หวังว่าจะไม่ไม่มีใครไล่เรา
อันนี้ห้องเรา
น่าจะมีแหละ
My name is Sparko, and you tell me.
ฮะ My name is ปักโคพ่อ
Hello everybody, my name is Markiplier.
Hello, everybody. My name is Markiplier.
นี่ล่ะ
<laughs>
นั่นเสียงเท้ามึงใช่ไหม
เอ๊ะใครวะเนี่ย
ไปแล้ว
My name is Sparko, and you
ขอบคุณมาก
My name my Marky Pie เยี่ย
tell me.
My name is Mister Beast Michael Jackson Albert Einstein
โอ้มันอยู่ตรงนั้น
นี่เวมึง
Come closer. Don't be afraid.
อ๋อนี่ปุ่ม
มันเจอแล้ว
ปุ่มอยู่ตรงนี้ เอ้ย มีหลายปุ่ม
กูง่ายมากเลยอะถ้าถ้าแบบพวกเกมที่มันไม่มีอันนั้นอะอะไร stamina
แต่นี้เราวิ่งได้ตลอดไปเลย เออมันอยู่ใกล้
ไอจัด
Come closer. Don't be afraid.
มา
Don't move to feel okay get out โว้ดีเวนี่แม่งก็อย่างเยอะดิเอ้ย
อ๋อเนี่ยมันอยู่ใกล้แล้ว
โอเคทุกคนผมบอกเลยนะครับว่า
อ๋อโหอยู่ใกล้แล้วอยู่ใกล้แล้ว อ๋อ เจอ เจอแล้ว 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 เหี้ยทางออก
ยังไงต่อ
เออ
เย้ easy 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 โอเคแล้วก็เดินไปเรื่อย
อะไรต่อเปล่า
ไม่มีอะไรอันนี้อะไร
ต้องหาอะไรอีก
Turn on the power
โอ้แม่งโคตรมืดเลย
รอบนี้เจอตัวอะไร โอ้กูมองไม่เห็น What the fuck อันนี้ก็เจอได้เนี่ย
เอ้ยโอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ก็นอนตามกูมาดิกัดตามกูมาดิควายที่ไอ้จอกกระจอก
โอเค ขอบคุณมาก เออ แต่กูหา
อ้อ
อะไร
กูโดนแม่งตอก
เอ้ย กูเจอสีเหลืองแล้ว
เออห้องข้างๆมันมีสีฟ้าอยู่อ่ะมึงเก็บเลยก็ได้
เออ ไม่ดีกว่า
มึงลอง
น่า น่า น่าจะเก็บได้อันเดียว เอ้ย เจอสีฟ้า แต่เก็บได้อันเดียว
ลองเก็บดู
เอ้ย เก็บ เก็บได้สองอันเลย
อ่าไอ้เหี้ย โอเคดีเอามาเลย
ทาง
มึงเดินไปเรื่อยมึงเจออ่าสีแดงมึงเดินสีมึงเจอสีแดงมึงก็วิ่งมาเลยแค่นั้นแหละ
เฮ้ย ถูกทางเปล่าวะ เอ้ย เจอสีแดงเลย แต่ระหว่างนี้กูหลงทางเหี้ย
มันมีสีแดงอยู่ ชิบหาย ถ้ามึงเจอแสงสีแดงมึงก็วิ่งมาเลย
เนี่ยเจอแสงสีแดงแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
กันบาโอ้ my god
เอ๊ะ เปิดคอมทั้งหมด โอเคไป
สวย ไม่เป็นไรง่าย
เอ้ย นี่ไงคอม คอมพิวเตอร์ กูเล่นคอมอยู่เว้ย กูโหด
ไอ้เหี้ย
อ้าว <laughs> ได้ยินเลย
มันมาหากูเจอได้ไงวะดูฟัก กูคิดว่าแม่งตามมึงอยู่ กูด้วย
นี่มาหากูแล้ว นี่มาหากูแล้ว เร็ว
ไอ้เหี้ยอันสุดท้ายแม่งอยู่ไหนไวะไอ้สัส
กูไม่รู้อะ เอ้ย กูเจอแล้ว เย่โอเคแล้วก็ใช้อันนี้ใช่ปะ ทำไมมันนานจังวะเนี่ย เนี่ยเปิดนี้ได้แล้วไอ้อ้าม
เว้ยเนาะอ้าวเฮีย
เป็นไรแต่ไปไหนอีก
ไอเวมันทิ้งผมนะครับจำไว้ท่านผู้ชม
เฮ้ยไม่จริง
I'm a coming love way ไหนดูสิ
แม่งจะมีผีไล่กูแน่เลย
ไม่น่าเป็นนินจาเต่ามากกว่า
พี่ เอ้ากูอยู่ไหนวะ กูหลงอ้าวนี่ไง ใช่เปล่าวะ โอเคกูน่าจะไปถูกทางแล้วมั้ง นี่ไงเจอประตูแล้ว เงี้ยว
อีวี่
เฮ้ย
ผมแม่งเป็นคนทำหมดทุกอย่าง
พี่มึง